สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ ไป วันนี้พา อัปเดตยามเย็น เดินเล่นยามเย็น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  พาไปดูเปาทำอะไรวะ ดูยามเย็นนะคะ เห่าดีแท้หมาเนี่ยนะ ก็เห่าดีเลย เดินเล่น ก่อนมาบ่อย มาเจอหมาน้อยนี่เห่าเก่งเลยไม่ค่อยมาเลย เห่าดีแท้ เห่าดีแท้ ฮะ ตัวกระเปียก เอาซะจน วะ เก่งแท้ พาเดินเที่ยว เอาเอา เอาเก่งเก่งว่ะ เจ้านั่นเปียดเขาเลี้ยงอะไรของเขาอีกนะลูกเป็ดเหรอ เป็ด โอ้โห มีลูกน้อยด้วยเก่งเนาะ เอาเอา เอาเห่าดีแท้เอา เอา เอาเอา เอาเอา ก็เท่าดีเลย เจ้าของไปไหนล่ะเจ้าของกรีดยางแล้วเหรอ ฮะ เจ้าของออกกรีดยางแล้วเหรอ โอ้ ฤดู ใบไม้เปลี่ยนสี พาเดินดู ฮะ เก่งแท้ เก่งแท้ เอาทำไม ตัวน้อยเดียว ตัวน้อยเดียวเห่าเก่งแท้ ไหนลูกอ่ะ ทำไมไม่เอาตัวดำมาอยู่ด้วยวะ โอ้ยมีสองตัว เอามีน้องสองตัวเหรอ ว้าย มีสองตัว น่ารักอ่ะ แม่เขาก็เห่าดีจัง ตัวขาวๆมีสองตัวโน่นตัวหนึ่งนอน เป็นหมาที่ดีมากเลยใครมาใกล้บ้านไม่ได้เลย ใครมาใกล้บ้านนี่เห่าอย่างเดียว อยู่ไหนเจ้าของก็เห็นหมด พาเดินเที่ยวเล่น ลอดต้นยางไปนี่เลยดีกว่าเว้ย พาลอดต้นยางไปนี่เลย โอ้ยอย่าเห่าดิ เห่าทำอะไร เห่าทำอะไรเห่าทำอะไร เห่าทำอะไรเห่าทำอะไร เดี๋ยวโดนไม้นะ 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 โอ้ เห่าให้เหนื่อยเปล่าเนาะ กล้วยแก่หรือยังกล้วย เห่าทำไม โอ้ เจ้าของไม่อยู่ ไว้ใจได้เลย เห่าดีมาก เจ้าของกรีดยางแล้ว เดินหาดูหมาน้อย เนี่ยยาเนี่ยแก้ไอนะ ก็จะเอามีด มาถอน เป็นหนาม ไปแล้ว เจ้าของไปแล้วนิวซีแลนด์ เจ้าของไป ปลูกต้นอะไรไว้ ปลูกต้นอะไรไว้เยอะแยะเลยไอ้นั่นหมาใครนะตอกแตกตอกแตก เจ้าของก็ไปแล้ว ทองอะไร ต้นน้อยๆสวย นะ เจ้าของไปแล้ว จะกองไปแล้วเหลือแต่บ้านกับต้นไม้ อ้าวทำไมอ่ะ มาใกล้บ้านขู่เลยเหรอ อะ มาอยู่ที่บ้านเนี่ยขู่เลยเหรอ ยัง ไอ้เจ้านี้มันไม่ค่อยถูกกับฉันเลยยายเดือน
ไอ้นี่มันเพื่อโอ้ยเต้ไอ้จิมลี่เจ้าไอ้จิมลี่ไปเล่นยายใช่ไหม
ฮะ
เจ้าให้ทำเต้
กัดเตะเลยนะ
จิมลี่เอ้ย
ยายเล่นเฮาเจน
มานี่เลยมานี่
นั่น
ยังเอ๊ะมา
แน่นะวินังคำยืงเตอ
ไปนู่นไปเล่นทางนู้น
ไปเลยนะ
ไปเลย
อันนี้อะไรขวัญมันไม่ใช่ไอ้โป๊ก
ไอ้นั่นไอ้
ใช่
โค้ก
ไอ้โคก แน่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 ยาย
ไอ้เล่
ไอ้ซอยังขยับบ้านเลยกระหึ่ม
เรียบกุ้ยทำไหมยังไอ้ยังจะเปลี่ยนมา
เตมันเคยคำแต่
ยายไปดิไปเล่น
ไม่เคยกัด
ยังเอ๊ะมา
แต่ไว้ใจไม่ได้นะไอ้ตัวนี้เออ
ไปยังเอ๊ะมา เย้ ตามนี้ก็ถ้าแต่เรียกคำเนี่ยคำเต้
เนี่ยกระหึ่มหนู กี่ห้องปะเตี้ย
ไป
กี่ห้องปะเตี้ยเวียมเจ้าเวียมเต้เวียมเจ้าก็เนี่ยเคยยืงฝังไว้ กี่ดำเดิมสุดเลยจ้ะ
อยากได้จะดำ ตีเจ็ดโมง เชิญซักอ่ะผมหมดเลย
ฮะ
นี่สานู่นเริ่มนู่น นี่ปากกาตรงนั้น
เออ
มาเดิมปีเปื่อนปีเปื่อน
อันนะ
ถ้าอัดผมนั่นจะเรียกโมกันเลย
อ๋อ
นี่เริ่มจ้าเนอะ
ทองอะไร ทองอะไร
ไป
เฮ้ย กีทัดตรงตรานโมติดบ่
ทุกทางสงกรานต์จะโมตีจะมือ
กีปรับไงนอกกีทักคุณประไดกี กีทักแฟนหนูมันอยากกลับมาสงกรานต์ ฝัน มาเลย เออ ปลูกต้นมะม่วงอ้อมบ้านเลยทีนี้กินยังไงหมด ไปเลย หาไม้มาที่กูจะตีพวกมึงเนี่ย ดักหน้าดักหลังอยู่ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มันเดินมันเดินดูมันเดินดูมันเดิน ดูมันเดินดูมันเดิน มึงอย่ามาขวางนะกูจะล่อมึงนะ เกียร์ตะจุนยายราตรีเตอ
โอ้ยายลาตีให้อะไรก็ไม่รู้แขวนไว้ข้างรั้วนั่นแหละ
ไหน
ลืมมั้ยเนี่ยถ้าไม่พูดถึงยายลาตีลืมนั่นแหละโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยจะแขวนไว้หน้ารั้วนั่นแหละ
หนูรั่วไหน
แม่โอ้ยจะแน่เหรอ